ที่นี่ก็คือปราสาทลอยฟ้าอย่างนั้นสินะ
เข้ามาเลยเรายินดีต้อนรับฮีโร่ใหม่เสมอ
ยินดีที่ได้พบนะ ข้าชื่อคารัม เป็นเทพของจิ้งจอกเก้า
ข้าชื่อเลเซ่ ข้าอะเคยเห็นจิ้งจอกมาก่อนนะ แต่ไม่เคยเห็นจิ้งจอกเก้าหางมาก่อนเลยค่ะแม่
อย่างนั้นเองเหรอ เมื่อกี้เจ้าบอกว่าเทพจิ้งจอกใช่ไหม แล้วเจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับนาริบ้างหรือเปล่า
ข้าคงบอกคำตอบให้ไม่ได้ง่ายๆหรอก เพราะข้าคือโจรสลัดยังไงล่ะ
โจรสลัดงั้นเหรอ นี่เจ้าบอกว่าตัวเองเป็นโจรสลัดอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วล่ะ กุหลาบแดงผู้ล่องเรือเพื่อผจญภัยและช่วยผู้คนที่ตกทุกข์ยากลำบาก
เอ๊ะ
เธอคนนั้นคือข้าเอง
เจ้าเนี่ยแตกต่างจากโจรสลัดที่ข้าเคยคิดไว้อีกแฮะ โลกมนุษย์เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไป หรือว่าเจ้าเป็นคนประหลาดกันนะ
มีเพียงวิธีเดียวที่เธอจะรู้คำตอบได้ จงมาแข่งกับข้าและเอาชนะ แข่งดื่มเหล้ากัน
ช่างเป็นการแข่งขันที่ไร้สาระซะจริงเลย เทพเจ้านะไม่เมาหรอกนะ นี่เจ้าเมาแล้วเหรอเนี่ย เฮ้อแล้วทำไมเจ้าถึงได้คิดจะแข่ง ฮะ
นี่แต่ว่าโจรสลัดนะ
คราวนี้อะไรอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยว ไม่นะ
วันนี้ข้าคิดถึงเจ้าซะจริง
ฮะ